สวัสดีค่ะสาวๆ เป็นยังไงกันบ้างคะวิถี New Normal ตอนนี้ คงหนีไม่พ้นแต่งหน้าแล้วก็ต้องปิดแมสใช่ไหมคะ วันนี้พลอยเลยมีเทคนิคแต่งหน้าไม่เลอะแมสมาฝากค่ะ ได้ลุคผิวสวยๆแบบนี้นะคะ แถมหน้ายังแน่นติดทนทั้งวันด้วย เครื่องสำอางที่ใช้เนี่ยก็มีตรงนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้เลย ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีเทคนิคอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาจริงๆ full makeup แบบใส่แมสอะแล้วต้องรองพื้นจัดเต็มนี่คือเอาเรื่องเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเทคนิคแรกที่พลอยจะแชร์ค่ะ ก็คือการเลือกรองพื้น เราควรเลือกรองพื้นที่มีความติดทนยาวนานนะคะ แต่เบาสบายผิวอย่างตัวนี้ค่ะ Lucia Baby Skin Foundation SPF 30 PA บวกบวกบวกรองพื้นสูตร Liquid Cream ตัวนี้นะคะ คุมมันยาวนานได้ถึง 8-12 ชั่วโมง มีสารที่ช่วยบำรุงเยอะมากเลยนะคะ อันนี้พลอยสวอชให้ดูก่อนพลอยใช้เบอร์ 02 เดี๋ยวเรามาลองลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบระหว่างหน้าที่ยังไม่ได้ใช้รองพื้นกับฝั่งนี้นะ ที่จะลงโดยใช้ฟองน้ำไข่ที่เขาแถมมาให้ค่ะ ง่ายดี เนียนแล้วเห็นว่า Oh my god เอาจริงๆนะ ฟองน้ำที่แถมมาให้คือสุดปังมาก เพราะว่าคือน้องใหญ่มากอะฟุบทีเดียวอะทั่วหน้าแล้วอะ เนื้อเขาเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ข้นไม่เหลวจนเกินไปดีนะคะ ถ้าสังเกตก็คือ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าดูเป็นผิวแต่ปกปิดเนาะไม่หนาหรือหนักเกินไปนะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากเลย เสร็จแล้วก็จะได้ลุคผิวฉ่ำๆดู glow แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดไม่ต้องใส่แมสเนี่ยพลอยก็ไม่ทาอะไรต่อแล้วค่ะ พอรองพื้นเขาเซ็ตเข้าผิวนี่ยิ่งสวยเลย แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราต้องใส่แมสตลอดเวลาจริงๆ เพราะฉะนั้นเพื่อความปึ๊กนะคะ จะล็อกเมคอัพด้วยแป้งฝุ่น Lucia Setting Powder ค่ะ ตบตามไปจะได้คุมมันแล้วก็ติดทนขึ้นนะพลอยใช้เบอร์ 02 เหมือนรองพื้นเลยค่ะ เนื้อแป้งละเอียดแล้วเบามากเลยนะคะ เวลาเซตกับรองพื้นเนี่ย ถ้าเป็นจุดที่ต้องการปกปิดเป็นพิเศษแบบขอบตานะคะ ให้ใช้พับเก็บดีกว่า แต่บริเวณใหญ่ๆทั้งหน้าใช้แปรงดีกว่านะคะ จะไม่เป็นคราบ ตัวแป้งเขาเนี่ยนอกจากจะมีพับให้แล้วยังแถมแปรงด้วยนะ คุ้มมากๆ เซตกับรองพื้นแล้วติดผิวดีมากเลยนะคะ ผิวดู matte ในทันทีเลย แล้วก็สบายผิวนะเนี่ยไม่เลอะไม่เยิ้มแน่นอนค่ะ คุมมันได้ดี
คิ้วกับตานี่สามารถเลือกได้อิสระเลยนะคะว่าอยากจะใช้ไอเทมแบบไหน เนื้อครีมเนื้อฝุ่นกันน้ำยังไงก็ได้หมด แต่คือต้องปังเพราะว่าอยู่นอกแมส ลุคนี้พลอยเลือกใช้อายแชโดว์สีชมพูเหลือบทองทาทั่วเปลือกตา แล้วใช้สีที่สว่างกว่าลงแค่ชั้นตาค่ะ วิธีนี้จะช่วยทำให้ตาสองชั้นของเราดูชัดขึ้น กรีดอายไลเนอร์เบาๆแบบสาวเกาหลีให้ชิดขอบมากที่สุดค่ะ แล้วก็ติดขนตาปลอมสีน้ำตาลเพื่อความละมุนนี ปัดขนตาล่างให้ยาวสู้ด้านบนนะคะ แล้วเพิ่มไฮไลท์หัวตานิดนึงจะได้ดูสดใส
พลอยก็จะปัดแก้มด้วยสีชมพูลาเวนเดอร์แบบนี้นะคะ ให้มันติดสีม่วงๆนิดนึง ลิปสติกนี้ก็ต้องเป็นเนื้อ matte เท่านั้นเลยนะคะ จะได้ไม่ติดหน้ากากเนาะ จะได้เห็นไหมคะ เมคอัพไม่ติดแมสเลยนะ เวลาเราถอดกินข้าวสายเขาแมสห้อยอยู่กับคอเนี่ยก็จะได้แบบดูสะอาดตาไม่เลอะเทอะนะคะ ตัวเนื้อรองพื้นแล้วก็แป้งฝุ่นเซตนี้เข้ากันดีมากเลยนะคะ คือได้ลุคผิวที่กำลังดี ไม่มันแล้วก็ไม่ได้ดู matte แห้งจนเกินไป สาวๆที่มีปัญหาผิวมันเป็นสิวง่ายแบบพลอยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าพลอยลองแล้ว 2 ตัวนี้ใช้ด้วยกันได้โดยไม่เกิดการอุดตันหรือว่าการก่อเกิดสิวใหม่นะ ก็คือเราก็เข้าใจว่าใส่แมสแต่ยังอยากแต่งหน้าอยู่ไง <laughs> ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ สบายใจได้ ลองเอาเทคนิคในการเลือก makeup item ในวันนี้ไปใช้กันดูนะคะสาวๆมันว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่กำลังมองหารองพื้นแล้วก็แป้งฝุ่นที่บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆในช่วงนี้เนาะก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าพลอยจะมีอะไรมาฝากกันอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ